สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้แพลจะมาอัปเดตโครงการรถฟู้ดทรัคคันใหม่ของพวกเรานะคะ นี่ยิ่งใหญ่มากเรียกว่าโครงการเลยทีเดียวเชียวนะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆบางคนเนี่ยถามถึงเข้ามานะคะแพลก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังนะ ซึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเอง ก็เริ่มคิดว่าจะเอาคันใหม่มานะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วน่าจะได้นะ เพราะว่าคันน้อยคันนี้นะคะ ที่เราใช้ทำงานอยู่เนี่ย พื้นที่เขาจำกัดจริงๆ พวกเราก็เริ่มหานะคะ ตามเว็บไซต์ว่าจะเอาจากบริษัทไหนดี แล้วก็เลยลองนี่เลยค่ะ ตามคลิปวิดีโอนะคะ เอารถลากคันนี้นะคะ เราอยากรู้ว่าตรงเนี้ย คือบ้านเราจะมีกำแพงตรงเนี้ยค่ะ เราอยากจะรู้ว่าถ้าเราเอารถ สี่ เมตร ห้า เมตรเนี่ย การที่เลี้ยวเข้ามาจอดเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมนะคะ ซึ่งรถลากคันนี้นะคะ ก็คือ หก เมตรค่ะ ยาว หก เมตรเลย ซึ่งเขาก็มาให้เรานะคะ มาดูว่าเออเป็นไปได้ไหม ซึ่งก็โอเคค่ะ ผ่าน สามารถเลี้ยวเข้ามาจอดในบ้านได้นะคะ เอ่อ ทางเข้าโรงรถของเราเนี่ย ยาว ยี่สิบ เมตรนะคะ เราสามารถ เอ่อ จอด เอิ่ม รถลาก หก เมตร ห้า เมตร สี่ เมตรได้สบายๆนะคะ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าตอนถอยออกนี่แหละค่ะทุกคน ลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าถนนช่วง เอ่อ ในชุมชนของพวกเราอะค่ะ จะค่อนข้างแคบนะ ถ้าเกิดมีรถสวนมาก็คือไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย อย่างที่เห็นตามคลิปเลย เขาก็พยายามแบบหัก หักมุมนะคะ เลี้ยวออกมาให้ได้เนาะ ถอยหลังออกมาให้ได้ แต่ก็ไม่ได้ค่ะ สุดท้ายก็คือต้อง เอ่อ ได้ปลด ปลดตัวรถลากออกนะคะ แล้วก็ใช้แรงคนเนี่ยดันเอาแทน แต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นรถฟู้ดทรัคจริงๆเนี่ย เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ถ้ารถฟู้ดทรัค เอ่อ รถลากอะค่ะ ห้า เมตร หก เมตร หรือว่า สี่ เมตรก็ตามแต่นะคะ เขาจะมีน้ำหนักที่เยอะนะคะ จะไม่สามารถลากไปแบบนี้ได้เนาะ อันนี้ก็คือปัญหาอย่างหนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเราเอาสักความยาว สี่ เมตร สี่ เมตรห้าสิบ อย่างนี้นะคะ ไม่เกิน ห้า เมตร เนาะ เพราะว่า เอ่อ ก็เผื่อตอนเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกด้วยค่ะ นี่เลย แล้วก็ได้เห็นนะคะว่า โอเค เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เนี่ย ได้กี่เมตรเนาะ อืม ก็ตามนี้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ย ทุกคนมาจะเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ตอนที่ฟิลิกเนี่ยได้ส่ง ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่า WhatsApp นะคะ ถามไปตามบริษัทต่างๆ เพราะว่าพวกเราอะไม่อยากจะซื้อหรือว่าใช้บริการ เอิ่ม ชูดพูดชื่อบริษัทได้ไหม ไม่พูดดีกว่าเนาะ เออ บริษัทเดิมนะคะ ที่เราซื้อรถน้อยมา รถน้อยคันนี้มานะคะ เพราะว่า service มันไม่ค่อยโอเคอะค่ะทุกคน เออ แล้วรถก็คุณภาพก็ไม่โอเท่าไหร่นะ เรารู้แล้วว่าบริษัทนี้เราจะไม่เอ่อซื้ออีกคันแน่นอนนะคะ จากที่พวกเราเนี่ยได้ดูได้ค้นหาตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็เจอบริษัทน่าสนใจ สาม บริษัทนะคะ พวกเราก็ได้ contact ไป ไม่ว่าจะเป็น WhatsApp เขียนอีเมลไปนะคะ ก็บอกรายละเอียดต่างๆ ว่าเราเนี่ยต้องการรถประมาณไหนนะคะ ตู้เย็น ความตู้เย็นใหญ่ ตู้เย็นเล็ก ความยาวความกว้างประมาณนี้ อ่างล้างมือ อ่างล้างจานประมาณนี้ พื้นที่ เอ่อ ครัว เตา วางเตา หรือว่า ตู้ลิ้นชักอะไรต่างๆนะคะ นี่ก็เป็น อ่า อันนี้ก็จะเป็นแพลนนะคะ ที่พวกเราเนี่ยได้วาดออกมาเนาะ แล้วก็ส่งไปให้เขาดูว่าเราเนี่ยอยากได้ออกมาประมาณนี้ ทำให้ได้ไหมนะคะ แล้วก็ประเมินราคาให้หน่อยว่าจะจบที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นบริษัทแรกเนาะ ซึ่งพวกเราเนี่ยได้พูดคุยติดต่อกันมา ซึ่งเขาก็ประเมินราคาออกมานะคะ นี่ประมาณ เอ่อ เขาบอกว่า ห้าสิบ ก็คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ยูโรเนาะ พวกเราก็ อืม โอเค ใน ในความยาว สี่ เมตรนะคะ อันเนี้ย ความยาว สี่ เมตร รถความยาว สี่ เมตร จะตกอยู่ที่ ห้าหมื่น ยูโร เนาะ ถ้าเกิดว่าทำให้ตามแบบของพวกเรานะคะ อันนี้ก็คือบริษัทแรก อ่า นี่จะเป็นต่อมาเป็นบริษัทที่สองนะคะ ก็บอกไปก็เหมือนเดิมว่า โอเค สี่ เมตรนะ อันนี้เขาเขียนผิดเป็น สี่ เซนติเมตร รถ สี่ เมตร ก็เหมือนเดิมค่ะ รายละเอียดเหมือน เหมือนบริษัทแรกเลย ก็ส่งไปให้เขาดู เขาก็ส่ง เอิ่ม โปรโมชั่นหรอ เรียกว่าโปรโมชั่น ประเมินราคานะคะ ก็เป็นรายละเอียดของการประเมินราคาออกมาว่า เอ่อ เขาเนี่ยให้เราได้ที่เท่าไหร่เนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่สองนะ รายละเอียดต่างๆ นี่เลย และบริษัทนี้นะคะ ก็เป็นบริษัทที่ให้ราคามาดีมากๆ ซึ่งก็อยู่ใน budget ของพวกเรานะคะ พวกเราเนี่ยอยากได้ไม่เกิน สี่หมื่น ยูโรค่ะ ก็คือระหว่าง สามสิบ นะคะ สามหมื่น ถึง สี่สิบ ยูโร อันนี้คือที่พวกเราตั้งไว้นะ ซึ่งเขาก็ประเมินออกมานะคะ นี่ก็จะจบอยู่ที่นี่เลยราคาตัวรถเนาะ ทุกอย่างก็คือ สองหมื่นสี่พัน อันนี้ สี่พันห้าร้อย อันนี้ก็คือเป็นภาษีนะคะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จจะตกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งมันโอเคมากๆในรถในราคารถฟู้ดทรัค สี่ เมตรนี้นะคะ ก็คือต่ำกว่า สามหมื่น ด้วยซ้ำ เออ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆ และต่อมานะคะ เป็น บริษัทที่สามก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะ เอ่อ เขา จะเริ่มต้นเนาะ เขาไม่มีรถสี่เมตรนะคะ ก็จะได้รายละเอียดตาม ความยาวรถ สี่เมตรห้าสิบ เนาะ เออ ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ บริษัทนี้ก็ให้ราคามาค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายๆ พอจะเลื่อนๆให้ดู ว่ามันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ มาคราวนี้แพรก็จะบอก เรื่องสำคัญให้กับทุกคนนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องพับโครงการนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ถามตาม เอ่อ เพื่อนที่ตลาดนะคะ คนที่เขาเนี่ย เอ่อ ขายของมา ห้า ปี สิบ ปีแล้วนะคะ เขาเนี่ยคิดเห็นว่ายังไง เขาก็หลายๆคนเนี่ยความคิดเห็นตรงกันว่าลองดูก่อนไหม เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มได้ทำสามตลาดจริงๆจังๆเนี่ยมาแค่สี่เดือนเองนะคะ เขาเนี่ยก็แนะนำอยากให้ อ่ะ นี่ตัดมาก่อน นี่เลยค่ะ ราคานะคะ เอ่อ การประเมินราคาของบริษัทที่สามคือสูงมากทุกคนเบ็ดเสร็จนะ รวมภาษีแล้วภาษีเนี่ย เก้าพัน กว่า เบ็ดเสร็จเนี่ยตกอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะทุกคน คือราคาสูงเกินไปบริษัทนี้เราก็โอเคงั้น <laughs> ไม่เอานะคะ อ่ะ เรามาพูดต่อ เราก็เลยตัดสินใจ ว่าพับไว้ก่อนดีกว่า ลองดูก่อนว่าปีนี้ทั้งปีนะคะ สามตลาดเนาะ พุธพฤหัสศุกร์เราจะเป็นยังไง รายรับรายจ่ายเป็นยังไง ทิศทางกระแสลูกค้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะเป็นไปในทางไหน อันเนี้ยเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราได้ทำทั้งปี เนาะ เพราะว่าเราจะสรุปทุกปีนะคะ รายรับรายจ่าย และทีเนี้ย ตกมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่พวกเราเริ่มทำฟู้ดทรัค มันก็จะมีในเรื่องของภาษีเข้ามานะคะ คือช่วงแรกๆ ถ้าเราทำธุรกิจขายอาหาร หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร มีรายได้นะคะ ทำงานในที่เยอรมันนะคะ ธุรกิจทำธุรกิจเองเนี่ย ช่วงปีสองปีแรก สามปีแรกเนี่ย รัฐบาลเขาก็จะไม่ค่อยอะไรกับเราเท่าไหร่ เพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องเอาเงินไปลงทุน กำไรเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะนะคะ แต่ทีเนี้ย เกณฑ์ เกณฑ์รายรับรายจ่ายของพวกเราสองปีมานี้นะคะ คือเราต้องเขียนบัญชีแล้วส่งให้ที่ปรึกษาภาษี นะคะ ทุก ทุกๆสามเดือนเนาะ แล้วก็สรุปทั้งปีเป็นยังไงนะ ซึ่ง รายรับ รายจ่ายของพวกเราอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าโอเค ถึงขั้นที่ว่าเราเนี่ยต้อง ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องแบ่งจ่ายให้รัฐบาลด้วยทุกคน อันนี้แพลก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำศัพท์ไหนดีนะคะ ก็คือถึงเข้าขั้นที่ว่าโอเค เอ่อ จะพูดง่ายๆว่าถ้าเราเนี่ยมียิ่งมีรายได้ยิ่งกำไรเยอะจากธุรกิจของเรา เราก็ต้องยิ่งแบ่งให้รัฐบาล มากขึ้นเท่านั้นนะคะ อันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราโอเคยังกังวลอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าทั้งปีเนี้ยสามตลาด เราก็จะ มาดูกันว่าสรุปทั้งปีเราจะเหลือเงินที่เป็นของพวกเราจริงๆอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ เออเราอยู่รอดได้ไหม เราควรจะไปต่อไหม ควรจะขยายจริงหรือเปล่า เออ อันเนี้ยเราก็จะรู้นะคะทั้งปีนี้ เพราะเชื่อว่ามีหลายคนเลยนะคะที่อยากจะเห็นรถคันใหม่แล้วเนาะตั้งหน้าตั้งตารอ แพลก็เลยมาแจ้งให้ทราบนะคะว่าเราเนี่ย ต้องเก็บไว้ก่อน โครงการนี้พับไว้ก่อนนะคะทุกคน อ่า สำหรับรถน้อยคันนี้คันเดิมก็จะต้องแบบทำงานกับน้องต่อไปนะคะ มันก็จะมีบางช่วงที่พวกเราแบบหงุดหงิดให้น้องบ่อยๆนะคะคันนี้ แต่ก็เออเอาวะ สู้ต่อไปนะ รอดูก่อน ปีนี้ทั้งปีจะเป็นยังไง นะคะ เราก็พยายามจัดการให้ได้ดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขนมครกน่ากินไหม